สวัสดีค่ะ
มีทางออกเนี่ยเขา
<laughs> จะไปอย่างเดียวเลย ค่ะสวัสดีครับแม่นงยาวพามา
มีที่แหนมเนี่ย
แหนมเนืองนะคะ โอ
วิธี
้
วิธีแหนมเนี่ย
โอ้โห มีชมเอาเขาให้ถ่ายไหมนี่ ค่ะ อะ สวัสดีค่ะป้าลูก สวัสดีค่ะ อุ้ยร้านใหญ่มาก โอ้ยเป็นบุญสาธุ อยู่ใน ห้าง ทีพีขอนแก่น ค่ะน้องแม่น้องยาวไปแล้วกับพี่นะคะ ดีค่ะ ป้า หรูขนาดเลย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะลูก
แม่มาอยู่ นั่งนั่งนั่ง ป้าถอนมานี่
เอาบอกนั่งเลย เด็กนั่งเรียงกันเลยลูก
อ่า น้องปุ้ยยังไม่มานะคะ
อ่าแม่นั่งนี้เดี๋ยวพี่อุ้มนั่งนี้ ไอ้ชาไทย
<laughs> ค่ะ
นั่ง
ดู
เดี๋ยวมันโต๊ะเราสี่คนมี
โต๊ะผมสั่ง
โต๊ะนี้เป็นกับผู้ใหญ่โต๊ะนั้นเป็นกับเด็ก
โต๊ะผมสั่งอาหารเลยนะ
โอเคอ้อยไม่หายใจ
จอดเลย
เออ
จอดเลยมันร้านอาหารมันต้องเปิดแมสกินอยู่แล้ว
เออไม่ใช่ อ่า
สวัสดีค่ะเดี๋ยวรอคน
อ่าแม่นั่งอยู่นี้พี่อุ้มนั่งนี้ชาไทยนั่งนู้น สองพันอุ้ยครบพอดีเนี่ย
ค่ะ
อ๋ออาจารย์อยู่กับเด็กเหรอโอเค
พี่ให้เป็นหัวหน้าเด็กน้อยไป
<laughs> ดูแลเด็กเนาะ ค่อยไม่เอาน้ำแข็งเด้อ
โค้กไม่น้ำแข็งค่ะจะเป็นน้ำเปล่า
ค่ะ เอาน้ำเปล่า
ตั้งเลย
อุ้ยร้านสวยมากเลย
นี่นี่ตั้งนี่
แม่หนูทำคลิปก่อน
ไปตั้งอ้อมไปอ้อมไป
หนูทำคลิป
อืม
ค่ะ
อ๋อคลิป
ค่ะเนี่ยพี่สัมพันธ์
ตั้งเลย
ตัวทองเคลื่อนที่
จะได้เห็นจะได้เห็นยาวไปนู่น
จะ เนาะ
เออ
อ๋อ
ให้มองเห็นยาวไปนู่น
สองโต๊ะนะคะ นี่ เดี๋ยวนั่งรอคุณอุ๊บก่อนนะแม่น้องยาวเนาะ ค่ะ เดี๋ยวน้องปุ้ยไปรับคุณอุ๊บอยู่ เดี๋ยวมา ค่ะ คุณแม่มารออยู่ ที่ร้านแล้วนะคะ อันโน้นลูกหลานเราเนาะค่ะเนาะ น้อง ค่ะ ค่ะ Happy birthday to you แม่นงยาวนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีตลอดกาลนะคะ
เออสองพันเดี๋ยวพี่อุ้มมาเอ่อคนเดียวนะ
อันนี้คือร้านแหนมเนืองในตัวเมือง อุดรเลยนะคะ ใหญ่แห่ง กว่า ร้านที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเมืองอุดรนะคะเมื่อนี้คนหลายพี่สัมพันธ์บอกเลยต้องเข้ามาจองโต๊ะข้างในไว้ก่อน บอกนึกว่ายังไม่เอานมให้น้องกินใช่ดอก <laughs> มาส่องดูนึกว่ายังไม่ได้กินนม มองหาน้องอยู่ ค่ะ นี่คือหลานๆของแม่นงยาวเรานะคะ นี่คือน้องออมสิน นี่
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
ชื่อปอแก้วค่ะ
น้องกอแก้ว กอแก้ว ค่ะ
ปอกแก้ว
อิงครับ
พี่ พี่อิงค่ะ ค่ะชอแก้ว
น้องกอแก้ว
กอแก้วคอยกระลงเบ้อแหละ <laughs> มาเป็นครอบครัวเดียวกันคอยกระลงซื้อลง เนาะค่ะ เดี๋ยวมาแรงซิมีการเต้นเนาะกอแก้วเนาะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวรอคุณอุ๊บมานะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศ คนหลาย แม่นงยาวยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่เด้อ เมื่อเช้ากินกาแฟแก้วเดียว
โอ้ยอยู่ทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ ให้แต่ลูกหลานกินแม่ไม่กินกินแต่กาแฟดูแลลูกหลาน <laughs>
ตั้งให้ เช้า
ค่ะ นี่
ตรงนู้นก็ได้มั้งเดี๋ยวตรงนี้พี่อุ๊บจะบังเออ ให้ได้กลางเบียงเห็นพวกเราไหมเออ อืม เออกลางเลย
<laughs>
พันนั่งนี่ก็ได้
เดี๋ยวลงคลิปรอคุณอุ๊บก่อนยังไม่ได้ไลฟ์สด
เออไอ้บางคนก็กลับไปนั่งชาไทยนั่งนี้ คุยนั่งนี้ถ้าพันหนานั่ง ถ้าพันนั่งตรงข้ามกับแม่ดีกว่าให้ชาไทยนั่งนี้คุยนั่งริมนี่ดีกว่าอย่าให้นั่งคู่ เออถ้าพันนั่งตรงนี้เออคุยนั่งนู่นคุยนั่งตรงข้ามป้าถอน แล้วชาไทยนั่งตรงข้ามกับคิว
สิกินเป็นอยู่บ่ <laughs>
ก็เคยซื้อให้กินแล้วเนี่ย
กินยากหนูกินยาก <laughs>
มีหลายอย่าง
ไอวี่บอก เฮ็ดกินก็บ่เป็นเอาคนบ่เคยกินเนาะเออหนูก็เลยว่าเนาะ
นี่แหละ
เลาะได้เนาะของเราบ่เคยกินแหม อันอันมีแป้นมีแผ่นแป้งหั่นนะเอ้าพี่เขากินแบบใดเอาน้ำมาแช่ค่ะบอก เฮ็ดบ่เป็น
เอาอันนั้นเก็บเข้าไป ไม่รู้หลับเปล่า ก็นอนแบบดูดี
แม่น่ะหลับน้อยกว่าหนูอีกหนูหลับเยอะเมื่อคืนน่ะ
ไอ้คืนที่ป้าถอนจะมาไม่หลับเลยนะ
นั่นแหละ ฮะ
ไม่หลับเลยคืนเมื่อวาน
แม่น่ะ ตื่นเต้นบ่
มัน คนแก่แล้ว
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้แหละ ยังไม่แล้วนะแก่
<laughs>
ไม่ใช่คนแก่แล้วนะยังไม่แล้วนะ
ยังไม่นะ